เลยเอขึ้นเลย น้อง
หน้าเป๊ปซี่
แล้วแม่อยู่ไหนเนี่ย
น้ำท่วมมาก
อยู่เมืองประชาหนู
นี่
แล้วน้องสาวอะ
น้อง
ผู้ประสบ
นั่งนู้นเอนั่ง
ก็อยู่เมือง
อุทกภัย
นู้นน่ะเออเนี่ยเออ
นี่คือผู้ประสบอุทกภัย
อืม
ชื่อนางสาว ประภาสี
มันก็ยังมีอารมณ์อยู่
อืม มีอารมณ์
ว่า
ลง เฟซบุ๊ก ไปเลยนะ
โอ้ย
เดี๋ยวนายเนทก็มาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นเลยเปล่า
พ่อ
เดี๋ยวดิใจเย็นๆดิ
แล้วหนูต้องพายไปทางไหนอะเอ๊พาย
ไอ้
อะกูถ่ายเหรอ
หนูหนูหนูต้องพายไปทางไหนอะ
มึงยังมีอารมณ์ถ่ายเหรอ
โอ้นี่ไปขโมยกระป๋องสังฆทานมาวะเนี่ย ฝาสังฆทานนะเนี่ย ขึ้นเลยขึ้นเลย
แล้วหนูต้องพายไปทางไหนอะ
อ่า เดี๋ยวก่อน
พายทางเดียวกับพ่อเหรอ
เออ
คนละฝั่งคนละฝั่ง
คนละฝั่งไปไป
อ่ะพ่อพายฝั่งไหนอะ
เอาเนี่ยแล้วนกเออนั่นแหละ
พายไม่เป็น
อ่านั่นแหละถูกแล้ว เอนั่งกลางหน่อยเออ
กลางแล้ว
เองมาจากไหนเนี่ย
หนูมาจากเมเจอร์นั่นแหละไปเที่ยวกับหนู
มึงนั่งกลางหน่อย เรือมันเอียงไปแถมอ่า
เอ๊ะถ่ายรูปดิ
ไป กูถ่าย
เฮ้ยจะถึงบ้านหรือเปล่ากูยังไม่รู้เลยเนี่ย
จ้างผมสามร้อยเปล่าเดี๋ยวเข็นไปส่ง ไปเลย
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปนะ
เออ โหกระเป๋ามือก็ยังสะพายอยู่เอากระเป๋าออก
เอ้า พ่อพายทางเดียวกับหนูเหรอ
มึงพายทางนี้ดิพ่อพายทาง
เอา ไอ้นุ๊กไปทางไหนก็ทางหนึ่งเลย
เอาเหรอ
มึงถนัดทางไหนล่ะ
หนูพายอย่างเงี้ยแหละพ่อ
เออไป
เรือก็ใหญ่ดีนะพ่อ <laughs> ถ้าพ่อเขาไม่ให้ค่าแรงเหรอ
ให้
อ๋อให้
ให้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ให้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ด้วย
ของหนูปิดไม่มีกำหนดอะพ่อ
ให้เปล่า
ไม่ให้ <laughs> เหมือนจะไม่ให้เลย
ยังไม่รู้เลยยังไม่รู้เลย
แต่เขาบอกว่าเขาให้ให้เต็มก่อนเดือนนี้
เหรอ
แล้วเขาบอกว่าเราจะให้รายเดือนมั้งแต่รายวันกับ subcontract ไม่รู้ว่าจะได้เปล่า
เอาถ่ายเอ๊ะ
เฮ้ย เออมึงไม่ต้องมาด่ากูเลยนะ เออน่าไอ้ลูกพายไปแล้วเรือมันเบาหรือเปล่ามันถึงพายยาก
ใช่ มันต้องมีคนหนักๆนะ
เฮ้ยแต่หนูว่าถูกนะพ่อห้าพันตรงอย่างเงี้ย
ถูกก็ที่มันเบา
เรือนู่นนะเขาซื้อเรืออย่างเงี้ยมาหกพันกว่า
เออตอนนี้มันเหลือห้าพันกว่าแล้ว
เหรอ
แล้วมันไปช้าด้วยเรือเราไม่ค่อยพุ่ง ในเนี่ยจ้างเรือเนี่ยไป
ตั้งเรือไปเท่าไหร่
เนี่ยไอ้คนเขียนให้เราเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
เท่าไหร่
ฮะ
เท่าไหร่
จ้างเท่าไหร่พ่อ
จ้างเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้ถามมัน
เทพักไว้ก่อนเลย พักนะไม่ใช่หยุด
พักออกมาน้ำมันลดแล้วอ่ะชั้นหนึ่งยังไม่ท่วมเลยอ่ะ
แล้วบ้านนี้
ลึกมาก
ทิ้งไว้ก่อน
ทิ้ง ทิ้งไว้แล้วของก็อยู่ในนั้นหมดเลยอ่ะพ่อ
เสียป่ะ
เสียเลยแหละไม่เหลือ
แล้วพ่อโทรมาหาเปล่าวะ
พ่อโทรมา พ่อบอกว่าไม่ต้องมาเลยเพชร
เดี๋ยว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 เอง เดี๋ยวจะไปที่ร่มๆ พาที่ร่มๆ
พายเป็นหรือเปล่ายังไม่รู้เลยถามอย่างนี้ดีกว่า ไปไหนตัวเล็ก มาสิเนี่ยขนมเต็มเลย โอ้ยดูทำหน้าดิ